รัฐบาลเมื่อกี้นะครับจับผิดนิดหนึ่งขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ศูนย์บนหนึ่งล่างเข้าหนึ่งล่างไงนึกว่า จะเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะ มาสิบเอ็ดงวดเนาะพี่น้องอ่ะอันนี้ เมื่อเช้าน่าจะลงเอ่อ เป็นคลิปให้อยู่ตัวเด่นนะครับใครยังไม่เห็นเนาะ นะครับมาหนึ่งมานะครับเพราะนั้นเป็นงวดที่สิบเอ็ดสำหรับรัฐบาล นะครับเอาไปวิ่งเอา ตัวแรกก็คือบนตัวตัวที่สองก็คือล่าง และอาจารย์ให้ไปหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ไม่นึกว่าเก้ามันจะมาเด่น <laughs> คิดอยู่ไหม ที่แรกว่า มันเป็นหวยสัญจรนะ อาจารย์จะเป็นสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าก็เลยมาดูบริบทของสัญจร ยังคิดว่าห้ากับหกแต่อาจารย์ตัดห้าไป ก็เลยเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปด นะมันพะวงกับหวยสัญจรไง นะเดี๋ยวเบิ่งงวดนี้นะพี่น้องใครยัง ใครใครเห็นแล้วหรือใครยังไม่เห็นเอ่อ ตัววิ่งเงินล้านน้องอาจารย์ลงในคลิป ให้ตั้งแต่ตีห้าอยู่หรอกน่าจะเห็นกันใครเห็นแล้วเนาะ <laughs> แต่หลายๆคนก็ถูก นะครับเพราะอาจารย์ให้หนึ่งหกเขาก็จะกลับเป็นหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันหลายๆคนถูกแล้วก็ออมสิน อาจารย์ให้หกเจ็ดเนาะ หกเจ็ด มันออกเก้าเจ็ดก็กลับคือกันพี่น้อง <laughs> กลับเหมือนกันเนี่ยกลับหัวเมดคือกัน นะครับแต่หลายๆคนก็ถูกอยู่นะการมาร่วมทำบุญได้ ได้ออมสินได้รัฐบาลอันนั้นก็คือมิโชค เนาะนะได้ได้โชค คนมีโชคเห็นแบบใดมันก็ถูกแต่ลอตเตอรี่นี่พี่น้อง ซื้อหนึ่งเก้าก็ว่าได้กลับอ่า นะ ห้ากับหกใช่หรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวจะให้ดู รัฐบาลนะ อาจารย์ก็วิ่งนะเนาะอาจารย์วิ่งนะครับเลขวิ่งเงินล้านเข้าสิบเอ็ดงวดแล้วเนี่ยไม่วิ่งไม่ถูกมันจะได้แล้วครับบุญกุศลมันแรง นะเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยเพราะอาจารย์เป็นคนทำก็จะรู้ว่าตัวไหนล่างตัวไหนบนนะออกล่างมันก็จะได้อยู่สี่ สี่จุดสอง บาทหนึ่งได้ สี่จุดสอง มันจะได้มากกว่าบนเพราะว่าบนมันสามตัวถึงหลักร้อย สามตัวมาหนึ่งตัวมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเราได้แต่ล่างมันมีแค่หลักหน่วยและหลักสิบนะครับก็มันก็ไม่รอดนะพี่น้องก็ได้ ได้วิ่ง วิ่งกับว่าได้หลายดอกนะวิ่งไปมือเดียว <laughs> เออ นะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจเดินทางไง ทำบุญก็จะอัดใหญ่ๆอยู่ดอก นะไม่ต้องก็ พะวงหรอกพี่น้องเลขวิ่งเนี่ยวิ่งตอนได้ได้เหมือน ก่อนหวยจะออกชั่วโมงหนึ่งก็วิ่งได้ราคาเต็มอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใคร ได้วิ่งของอาจารย์มั่งนะสิบเอ็ดงวดแล้วนะครับทุกคน นะสิบเอ็ดงวดแล้ว แต่อาจารย์ฟันศูนย์บนแต่มันไม่ศูนย์ไม่มา ปกติแล้วเนี่ยมันบนมันเข้ามาแปดงวดล่างมาสองงวด ก็เลยเป็นหนักบนนะ เนี่ยเมื่อกี้ตัวล่างมันก็มาล่างเพิ่งมาสลับมาล่าง นะครับ วิ่งได้หนึ่งสองร้อยค่ะนั่นก็คนมีโชคเนาะอ่ะ งวดนี้นะใครเห็นแล้วอาจารย์ลงให้เห็นเห็นหรือยัง ใครยังไม่เห็นเห็นหมดแล้วล่ะเผลอๆเห็นไฟฟ้าหมดหมดก่อนไฟฟ้าก็ทำเสร็จแล้วล่ะแต่ว่า รอให้ซื้อลอตเตอรี่ก่อนรางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวขอให้ทำบุญไหม อาจารย์ขอให้เทถนนก่อนเพื่อจะได้ เกิดพลัง ถึงจะถึงสิปล่อยเพราะตรงวันพุธพอดี อาจอาจจะไปไลฟ์ไลฟ์สดในในวัดก็ได้พี่น้อง นะให้ใบฟ้า ใครยังไม่เห็นตัวเด่นเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านมั่ง เราวันนี้ให้เด้งบนล่างอีกเด้อจ้ะ ใครยังไม่เห็นเอ่อรัฐบาลวิ่งเงินล้าน เห็นยัง นะครับ ชุดนี้อาจารย์ชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวตัวประกบติดในไฟฟ้าเนี่ย ทุกเหตุทุกคนเห็นก็โอ้สวยหรูเลขสามตัว <laughs> เออเออ นะบอกไว้ก่อนหลักร้อยใครยังไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูเลขก่อน อพิมพ์รัฐบาลยังค่ะอพิมพ์รัฐบาลเด้อ เลขวิ่งเงินล้านเกิดไปหาซื้อลอตเตอรี่ใครก็น่าจะมองเลขอาจารย์ออกอยู่หรอกว่าตัวแรกคือคือตัวไหนตัวล่างเอ่อตัวที่สองคือตัวไหนเวลาเอาไปทำอาจารย์ก็จะบอกว่าแถวบนคือบนแถวล่างคือล่าง มันมีกี่แถวล่างมันเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แต่บางคนเขาก็กลับหนึ่งหกหกหนึ่งเดี๋ยวหกกับเก้าเนี่ยอาจารย์ก็เน้นตัวตัวหนึ่งหกนะ นึกนึกว่าเก้ามันจะมาเลยพี่น้อง นะ ก็วิ่งเอา นะ วันนี้อ่ะ ตัววิ่งเงินล้านนะพี่น้องนะงวดนี้นะเป็นงวดที่สิบสองถ้ามาเด้อ <laughs> ทันมาเงี้ยวๆแนวนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะวิ่งเอาอย่างเดียวนะงวดที่แล้วเนาะอาจารย์ให้ศูนย์และหนึ่งนะครับ หนึ่งมาล่างนะอาจารย์ก็ไปฟันบนเพราะว่า มันบนมันมาแปดงวดไหม ล่างมันมาสองงวดเป็นสิบงวด เพราะฉะนั้นงวดเมื่อกี้มันเป็นหนึ่งเป็นงวดที่สิบเอ็ดมันมาล่างนะต่อไปอาจจะเป็นบนไหมคือคือ งวดวันที่สิบหกกันยายนคือ ตัวนี้ อืม มันจะอยู่ล่างต่อหรือเป็นบนถามว่าอาจารย์ชอบล่างเนี่ยเพราะว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ยมันสิได้สองต่อ นะครับ ชอบไหม อืม อันนี้คือ เลขวิ่งเงินล้าน นะ ไปหาหลัก หน่วยหลักสิบเด่นๆมาผูกกันก็ได้พี่น้องแต่ทางที่ดีก็คือวิ่งเอาแหละ <laughs> เอาความแน่นอนเพราะมันมาเง่าเนี่ยเออไม่ต้องไปรอว่ามันจะอั้นไม่อั้นไม่อะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องไปสนใจผู้ใดหรอกพี่น้อง ขอให้มันใดมันเข่าอันนี้คือวิ่งนะครับตัวเด่น ประมาณนี้ก่อนส่วนรัฐบาลไฟฟ้าเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่ม หวยไฟฟ้า ออกกรกาฬสินธุ์ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนในใน นะ มีส่วนอยู่ <laughs> เพราะอาจารย์จะมีอยู่สามหางอยู่แล้วแต่บอกหลักร้อยเด้อ หลักร้อยงวดนี้อาจารย์ให้ไปเจ็ด อืม ให้ไปที่หลักเจ็ดเมื่อกี้ ตัวเด่นมันอยู่ที่ห้าและหกเนาะแต่หลักร้อยของอาจารย์ทุกหาง อยู่ที่เจ็ดนะบอกแค่นี้ก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยววันที่ไปเทถนนนะก่อนวันทำบุญแล้วมันจะเกิดพลัง นะวันพุธเนี่ยนะอาจารย์อาจจะ นั่น ให้นะครับ นะครับ ประมาณนั้นมันครบรอบวันเกิดของอาจารย์พอดีเนี่ยนะ อาจารย์เกิดวันที่สิบสองกันยา หนึ่งศูนย์ นะก็น่าจะห้าสิบหกพอดีไหมพี่น้อง ห้าหกพอดีเลยตรงกับเลขเด็ดเป๊ะพอดี นะคุณวันนี้ก็อายุหกสิบห้าพอดีเออ เบิ่งพี่น้อง <laughs> เอาวิ่งเอา นะครับอ่ะนั่นคือตามนั้นเนาะ เห็นแล้วเนาะมัน